ครับ สวัสดีครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ครับ มีนาคมนะครับ เช้าวันพระครับ อากาศดีๆครับ วันนี้เราก็ ยัง ชำต้นไผ่เหมือนเดิมครับ ก็ชำไผ่ นี่จะเป็นไผ่เลี้ยงสีทองทวายครับ หรือ ไผ่สามฤดูครับ หรือไผ่สดิ้งนะครับ อันนี้เราก็ เอาออกจากที่เรา อ่า ฝังนะครับ ฝังชำ ในโรงอบครับ มาดูครับที่ เรา ดึงออกมานะครับ นี่ครับก็ ทยอยดึงออกมานะครับ อันนี้ก็จะเป็น เง่านะฮะ เง่าที่ปักชำไว้นะครับ นี่ครับ นี่แตกตาครับ นี่ครับ ทยอยออกมาครับ ตัวไหนที่ แตกกิ่งก้านใบนะครับ ก็ออกมา นี่เป็นตัว ไผ่ เลี้ยงสีทองทวายไผ่สามฤดูนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นไผ่ ลวกหวานลายเสือนะครับ เป็น ชุด ที่ ไว้สำหรับลูกค้าที่ไม่สั่งจองครับ แล้วก็เผื่อ ในระหว่างการชำที่ตายนะครับ ตัวนี้เป็นแมมเมอรี่นะครับ นี่เป็นไผ่กิมซุ่งนะครับกำลังแตกสวยเลยครับ อันนี้เป็นกิมซุ่งที่ชำไว้แล้วนะครับ นี่ครับก็ วันนี้ช่างแดงและครอบครัวนะครับมา มาช่วยกันเหมือนเดิมนะครับ มีบูบูสุดหล่อ นะครับ นี่ครับเป็น ที่เรา ฝังไว้ ช่างแดงฝังปักชำในโรงอบประมาณกี่วันครับ
ประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันครับเนี่ยครับจะเห็นว่าช่างแดงขุดมาได้ดีมากครับเนี่ยฟิตมากครับเนี่ย ก็จะเป็น อ่า ตานะครับ ตากลายเป็นหน่อนะครับนี่ครับ นี่ครับแตกดีมากนะครับ ก็ ถ้าถ้าเราขุดดีนะครับ ก็จะแตกแบบนี้นะครับ แต่ถ้าขุดไม่ไม่ดีก็จะ ก็จะไม่แตกนะครับ นี่ครับ ก็จะมี รากฝอยขาวๆแตกขึ้นมาครับนี่เป็นหน่อนะครับที่ขึ้นมาจากตามเขา ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ อ่าหน่อเกิดมาจากตานะครับ ข้างล่างเง่านะฮะก็จะกลายเป็นลำต้นกิ่งก้านใบนะครับ ก็จะสร้าง หน่อขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่ครับอัตราส่วนในการ ชำก็จะมี ดินนะครับ ดินนา นะครับ ดินนา สามส่วนนะครับ แกบดำสองแกบดิบนะครับ แล้วก็มูลวัวหนึ่งนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ นี่ครับบรรยากาศ นี่ก็จะมี การชำไผ่เลี้ยงสีทองทวาย นะครับสองจุดนะครับ จุดนี้เป็นช่างแดงแล้วก็ลูกสาวนะครับ นี่ครับก็จะเป็นต้นพันธุ์นะครับที่อัปเดตเมื่อวานนะครับตอนนี้กำลังรอการอนุบาลนะครับ เพื่อที่จะให้ต้นแข็งแรง แล้วพร้อมที่จะจัดส่งนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ดินนานะครับเราสั่งไว้ <coughs> สามคันรถนะครับ ตัวนี้เป็นมันเบอรี่นะครับมันเบอรี่ แบบเง่าฝังปลูกนะครับ นี่ครับลูกดกมากเรา ชำใส่ตะกร้านะครับ เง่าฝังปลูก ก็ เขียวสวยงามครับ ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ลวกหวานลายเสือนะครับจะเห็นว่า กิ่งก้านใบ เริ่มแข็งแรงแล้วก็ยาวครับเราต้องทำการย้ายนะครับ ย้ายเพราะว่าถ้าเกิดไม่ย้ายก็ จะมีปัญหาต้นที่อยู่ด้านในครับตายนะครับ นี่กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกจุดจุดหนึ่งนะครับที่ แฟนช่างแดงนะครับแล้วก็ลูกชายนะครับชำ นี่ก็จะเป็นเง่านะฮะเง่าของไผ่เลี้ยงสีทองทวายตัวนี้ก็จะเป็น รากฝอยนะครับแตกขึ้นมานะครับ นี่ครับรากฝอย รากฝอย อันนี้ก็จะเป็น ตานะครับ จะกลายเป็นกิ่งก้านใบนะครับ ก็ ไผ่เลี้ยงสร้างอาหารครับการชำนะครับ การชำที่ดีนะครับก็ จะต้องนะครับ ถ้าชำแน่นดีนะครับจับจับยกขึ้นมานะครับก็จะไม่ ไม่หลุดนะครับนี่ครับจับยกขึ้นมาไม่หลุดนะครับนี่คือการชำที่ดีครับแต่ถ้าชำที่ไม่ดีไม่แน่นนะครับก็ ดึงขึ้นมาอย่างนี้นะครับก็ ก็จะหลุดนะครับจะหลุดนะครับ นี่นะครับ นี่ยกได้หมดครับ ไผ่เป็นพืชที่ ปลูกง่ายโตไวครับ โรคไม่มีสารเคมีไม่ต้องนะครับ ปลูกตามวิธีการเราก็คือแปดเดือนนะครับ ได้กินหน่อนะครับ ดูแลบ้างไม่ดูแลบ้างก็ สิบสองเดือนครับ สร้าง บรรยากาศที่ดีครับอากาศดี มีหน่อให้กินนะครับไม้ก็ใช้ลำนะครับ ปลูกง่ายโตไวครับไผ่ แล้วก็เป็นพืชที่ เป็นพืชที่สามารถเก็บหน่อได้ทุกวันครับ เป็นพืชรายวันนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในการชำนะฮะไผ่เลี้ยงสีทองทวายให้กับลูกค้าที่สั่งจองแล้วเข้ามานะครับ ไผ่เลี้ยงนี่ก็จะมี ลูกค้าที่สั่งจองทั้งแบบเง่าฝังปลูกนะครับแล้วก็ แบบเง่าชำถุง นะครับ แล้วแต่ลูกค้า ว่า จะเอาแบบไหนครับเนี่ยดูต้นนี้ครับเนี่ย อันนี้ก็แตกหน่อ อ่าสามหน่อนะครับ เพื่อนๆที่สนใจนะครับในการปลูกไผ่นะครับก็ แวะมาที่ ไร่สุขสวัสดิ์เราได้นะครับ หรือโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด สี่ ห้า หนึ่ง เจ็ด เก้า ครับ ที่ร้านเราก็จะมีพันธุ์ไผ่นะครับทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพันธุ์ที่ ใช้ลำกินหนอไม้ประดับนะครับก็มีนะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของ ผักหวานป่า นะครับ มันเบอรี่นะครับผักหวานป่าแล้วก็จำหน่ายทั้งกิ่งตอนแล้วก็ เมล็ดพันธุ์นะครับ ก็เข้ามาชมทั้งแปลงไผ่แปลงผักหวานป่า มันเบอรี่ นะครับ ได้นะครับได้เรา ยินดีต้อนรับเพื่อนๆที่รัก และชอบ ในการ ทำการเกษตรนะครับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ